สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องอารมณ์ของคนเรากันค่ะ หลายๆคนเองก็อาจจะเคยไปดูภาพยนตร์เรื่องของ Inside Out 2 มาแล้วนะคะ มันก็จะมีหลายตัวละครเลย ซึ่งตัวละครเด่นๆในภาคนี้เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัววาวุ่น หรือเจ้าตัว Anxiety นั่นเองค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นอารมณ์พื้นฐานซึ่งมีมาตั้งแต่ภาคหนึ่งก็คืออารมณ์กลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่า ถ้าเกิดกลัวและวิตกกังวลเนี่ยเราจะจัดการรับมือได้ยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนี่ อันนี้น้องนะคะก็คือเจ้าตัวแรกนี้นี่เนี่ยก็คือเจ้าตัว fear ค่ะ fear คืออะไร fear ก็คือความรู้สึกที่ไม่สบายใจ เวลาที่เราต้องเจอกับอะไรบางอย่าง อย่างเช่น เรากำลังคุยกับคุณครูอยู่ แล้วเรากลัวว่าครูจะดุหรือเปล่า หรือกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้ว fear ต่างกับ anxiety ยังไง เพราะมันก็คือความไม่สบายใจเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นน้องวาวุ่นหรือน้อง anxiety นะคะ น้อง anxiety เนี่ยก็จะมีคุณลักษณะก็คือ จะทำให้กังวลล่วงหน้าไปก่อนในสิ่งที่ยังไม่เกิด ซึ่งถามว่าน้อง anxiety เนี่ยเป็นตัวที่เลวร้ายไหม เพราะว่าดูเหมือนว่าในละครเนี่ยมันจะทำให้ปั่นป่วนไปหมดเลย แต่หมอต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้ง fear แล้วก็ anxiety เนี่ยเป็นความรู้สึกพื้นฐานอารมณ์ที่ทำให้เราน่ะสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ ถ้าเกิดเราไม่กลัวไม่กังวลอะไรเลย เราก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไร อยู่เฉยๆอยู่ไปวันๆนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราจะสอบเนี่ย ถ้าเรามีความกังวลล่วงหน้าว่าเราจะสอบไม่ได้เนี่ย เราก็จะมีแรงผลักดันที่จะทำให้เราเนี่ยไปอ่านหนังสือ แต่ถ้าเราไม่มีความกังวลอยู่เลย ฟรี เราก็จะไม่อ่านหนังสือ เราก็จะสอบตกได้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยมีความรู้สึกกลัวแล้วก็ความกังวลเนี่ยอยู่ในปริมาณน้อยๆเนี่ยแล้วผลักดันขับเคลื่อนให้ชีวิตเนี่ยหลีกหนีจากอันตรายจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความกังวลกลัวที่อยู่ในระดับปกตินะคะ แต่ถ้ามันมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นโรควิตกกังวลได้นะคะ อย่างโรควิตกกังวลที่พบได้บ่อยเนี่ยก็เช่นโรควิตกกังวลไปทั่วก็คือลักษณะของโรคเนี่ยก็จะกังวลในเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันอย่างเช่น ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยก็กังวลว่าเดี๋ยวฝนจะตกหรือเปล่า แล้วเอาเราล่มไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวร่มเนี่ยมันจะเสียหรือเปล่า แล้วจะไปขึ้นรถทันไหม ไปขึ้นรถคนจะเบียดไหม แล้วเราจะไปถึงโรงเรียนทันไหม แล้วเราก็และมีแล้วของแล้วแล้วที่เราจะกังวลต่อไป เป็นกิ่งก้านสาขาของความกังวลที่กังวลไปได้หมดทุกๆเรื่อง แต่เป็นในชีวิตประจำวันนะคะ หรือความวิตกกังวลอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เจอได้บ่อยเนี่ยก็คือความกังวลกลัวเฉพาะอย่างก็คือ specific phobia นั่นเองค่ะ เช่นกังวลกลัวที่มืด กังวลกลัวที่แคบ กลัวที่สูง กลัวผี กลัวความมืด กลัวฟ้าผ่าอะไรต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นความกังวลไปล่วงหน้านะคะ ซึ่งโรคในวิตกกังวลเนี่ยก็มีโรคหลายโรคเอาไว้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่วันนี้เนี่ยหมอจะมาเล่าให้ฟังถึงวิธีการจัดการว่า ถ้าเรา กลัวและวิตกกังวลมากๆเนี่ยเราจะจัดการความรู้สึกของเรายังไงดี เพื่อให้เราเนี่ยทั้งมีชีวิตรอดแล้วก็ไม่ทุกข์ทรมานจนเกินไปนะคะ ก็ต้องบอก concept อย่างนี้ก่อนค่ะว่าความวิตกกังวลหรือ anxiety เนี่ยมันเกิดจากความคิดอยู่2แบบค่ะ ความคิดแรกก็คือความคิดว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่ากลัวมากๆ หรือ over threat นะคะ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยตัวเราเองไม่สามารถที่จะจัดการรับมือได้หรือ under cope นะคะ ซึ่งการจัดการกับความกังวลเนี่ยเราก็จะมาดูกันที่2ประเด็นนี้ค่ะ อันดับแรกเนี่ยเมื่อเราคิดว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่ากลัวมากเกินกว่าที่เราจะรับมือได้เนี่ยเราก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงกันค่ะว่าเราความกังวลเนี่ยเรากังวลเวอร์มากไปเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นเรากำลังจะสอบเลขของระดับชั้นม.4 เทอม1เนี่ยแล้วก็กังวลไปว่าเอ๊ะครูจะออกข้อสอบนอกเหนือจากนี้ไหมจะไปออกของเทอม2หรือของม.5 เลยหรือเปล่านะสิ่งที่จะทำได้เนี่ยก็คือเราต้องไปถามข้อเท็จจริงค่ะว่าข้อเท็จจริงคืออะไรก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะถามคุณครูได้ว่าขอบเขตของการออกข้อสอบเนี่ยจะออกถึงแค่ไหนนะคะเพื่อยืนยันให้มั่นใจว่ามันจะอยู่ในขอบเขตของม.4 เทอม1ค่ะอันดับที่2นะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าข้อเท็จจริงคืออะไรเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ตัวของเราเองค่ะว่าตัวเราเองเนี่ยมันมีความสามารถอะไรที่จะจัดการรับมือกับสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้นะคะอย่างการสอบเลขเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเราเข้าใจเนื้อหามากน้อยแค่ไหนเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเราทำข้อสอบเยอะๆเนี่ยยิ่งทำข้อสอบเนี่ยเราก็จะยิ่งเกิดความมั่นใจมากขึ้นเพราะแต่ละข้อเนี่ยมันก็คือ scenario ต่างๆใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่าดูในภาพยนตร์ Inside Out เนี่ยเจ้าตัวไอวาวุ่นเนี่ยมันก็จะคาดการณ์ไป100อย่างนะคะหลายอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งอาจจะต้องคิดถึงกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าเราจมอยู่กับความคิดที่เลวร้ายที่สุดอย่างเช่นเราจะสอบเลขแล้วก็คิดแต่ว่าจะสอบตกแน่ๆสอบตกแน่ๆอันนั้นน่ะไม่ดีต่อความคิดละเราก็ต้องมาหาวิธีกันค่ะว่าเราจะทำยังไงไม่ให้สอบตกก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็ต้องอ่านหนังสือก็ต้องทำโจทย์เยอะๆเพื่อเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจัดการกับความกังวลเนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือ 1 หาข้อเท็จจริง 2 ดูว่าเราจะจัดการรับมือยังไงกับ scenario ปัญหาต่างๆที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้นค่ะซึ่งการจัดการกับความกังวลเนี่ยมันเป็นทักษะที่สามารถฝึกกันได้นะคะในครั้งแรกๆเนี่ยเราอาจจะทำได้ไม่ดีอาจจะกังวลเยอะอาจจะลนลานเนี่ยเราก็สามารถขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้ค่ะอย่างเช่นเรื่องการหาข้อเท็จจริงอะไรต่างๆอย่างหัวหน้าจะประเมินว่าใครจะขึ้นขั้นอะไรต่างๆก็อาจจะต้องไปหาอยู่ในกลุ่มเมาท์มอยต่างๆว่าแนวโน้มมันน่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็วิธีจัดการรับมือมันจะเป็นยังไงซึ่งวิธีจัดการรับมือนะคะถึงแม้จะมี scenario 100กว่าอย่างที่มันจะเป็นไปได้เนี่ยแต่เราต้องยอมรับค่ะว่า เราไม่สามารถจัดการรับมือกับอะไรได้ 100% ค่ะ เพราะปัจจัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีปัจจัยทั้งจากตัวเราเอง แล้วก็ปัจจัยภายนอก ซึ่งสิ่งที่เราคุมได้ก็คือปัจจัยจากตัวเราเองค่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นจากปัจจัยภายนอกเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะควบคุมได้ เราก็ต้องทำใจไว้ด้วยว่ามันก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราคิดนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้พยายามทำดีที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็จะเป็นความภาคภูมิใจเป็น self-esteem ที่ดีของตัวเองได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอจะมาเล่าเรื่องวิตกกังวล และก็ความกลัวให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าใครมีเรื่องอะไรเนี่ยอยากจะให้หมอเล่าให้ฟังเม้นมาข้างใต้นี้ หรือส่งมาได้ที่ inbox Facebook นะคะเพจ Mhor Maewnam เล่าเรื่องหมอก็จะรีบเข้าไปตอบเลยค่ะ วันนี้เราให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย